มงคลชีวิตข้อที่ เก้า วินโย จ สุสิกขิโต การมีวินัยที่ศึกษาดี กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วินัยกล่าวโดยเฉพาะได้แก่ขนบธรรมเนียมที่ตั้งไว้สำหรับคณะ บุคคลผู้อยู่ในคณะใดก็ต้องรักษาวินัยแห่งคณะนั้นให้เคร่งครัด อาทิบรรพชิตต้องรักษาวินัยแห่งบรรพชิต ทหารก็ต้องรักษาวินัยแห่งทหาร บรรพชิตหรือทหารไม่รู้จักรักษาวินัยก็ใช้ไม่ได้ วินัยที่ศึกษาดีแล้วย่อมทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ดูงามประดุจดอกไม้ที่ช่างร้อยให้เป็นพวงหรือจัดวางไว้บนพาน ย่อมเป็นของดูงามตาเพราะระเบียบนั่นเอง แต่ถ้าไม่ได้จัดปล่อยให้คละกันถึงบางดอกจะมีสีสันอันน่าชื่นชม มีกลิ่นหอมหวน ก็ยังไม่น่าดู เพราะคละกันอยู่ นี้ฉันใด บุคคลผู้อยู่เป็นหมู่คณะเดียวกันก็ฉันนั้น ถ้ามีขนบธรรมเนียมและกริยามารยาทผิดแผกไปจากหมู่คณะก็ไม่น่าดูชม ต้องรักษาให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ยิ่งหย่อนสมควรกัน จึงจะน่าดูชม เป็นที่ตั้งแห่งความสรรเสริญ เพราะฉะนั้น วินัยแห่งคณะจึงเป็นของที่จำต้องศึกษา เพราะเป็นเหตุนำความเจริญมาแก่ตนและแก่หมู่คณะเป็นอเนกประการ กล่าวโดยทั่วไปได้แก่ความประพฤติอันไม่ผิดไปจากแหล่งธรรม ที่เรียกว่าธรรมจริยา ตลอดจนความมีกริยาวาจาเป็นสุภาพชน รวมแล้วเรียกว่าสุจริตธรรมทั้งมวล ล้วนอยู่ในวงแห่งวินัยแห่งนั้น คฤหัสถ์คือชาวบ้านผู้ครองเหย้าเรือน จำเป็นต้องมีที่พึ่ง ป้องกันเวรภัย โทษทุกข์ในปัจจุบันและอนาคต จึงต้องมีวินัยเอาไว้ควบคุมชีวิตจิตใจให้ดำเนินไปในทางที่ดีทางชอบ เรียกว่า อาคาริยวินัย จำแนกออกเป็นสี่อย่าง คือ หนึ่ง ไตรสรณคม วินัยเบื้องต้นสำหรับควบคุมจิตใจให้อยู่ในระเบียบอันดีงาม ยึดเอาคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งและน้อมนำมาอบรมตน สอง ศีลห้าหรือเบญจศีล นี้เป็นข้อห้ามเบื้องต้นของชาวบ้านที่จะต้องระมัดระวังงดเว้นตลอดกาล และยังเป็นวินัยขั้นพื้นฐานของวินัยทุกประเภท สาม ศีลแปด หรืออุโบสถศีล เป็นวินัยที่ควบคุมจิตใจให้ห่างไกลจากกามกิเลส หรืออารมณ์ต่างๆ เช่น รัก โลภ โกรธ หลง เป็นอุบายอบรมจิตใจให้สงบผ่องใสขึ้นไป และข้อสี่ กุศลกรรมบท กรรมดีที่เป็นบุญกุศล และเป็นทางให้เกิดความสุขทั้งในภพนี้และภพหน้า จำแนกออกเป็น กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ และมโนกรรมสาม บุคคลผู้ศึกษาวินัยดีแล้ว ย่อมมีกาย วาจาใจ ล้วนเป็นสุจริต จะทำ จะพูด จะคิด ก็ล้วนปราศจากความเบียดเบียนผู้อื่น มีทั้งกิริยาวาจาเป็นสุภาพชน พ้นจากข้อที่จะพึงครหา ร่วมกันจรรโลงพระพุทธศาสนา เป็นคุณประโยชน์แก่ผู้อื่น มีชีวิตที่เจริญไปด้วยคุณธรรม ก้าวหน้าไปตามลำดับ ปราศจากโทษทุกข์ในภพนี้และภพหน้า เพราะห่างจากสิ่งที่เป็นบาปเวรภัย เพราะฉะนั้น วินัยที่ศึกษาดีแล้ว จึงเป็นเหตุนำมาซึ่งมงคลความเจริญอีกประการหนึ่ง